ก็ได้ นี่นะครับ ก็ได้มาอีกลูกหนึ่งนะครับ ที่สวยนะครับ ตัวนี้โลกว่านะครับ เกือบสองโลนะครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆแล้วก็ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ทั้ง เพื่อนใหม่และเพื่อนเก่านะครับ วันนี้ผมอยู่ที่สวนฟักทองพันธุ์ข้าวตอกนะครับ ตอนนี้ฟักทองพันธุ์ข้าวตอกที่เราได้ปลูกไว้ก็ได้เจ็ดสิบกว่าวันนะครับ เจ็ดสิบกว่าวันนี้ใบเขาก็จะออกเป็นสีเหลืองๆแล้วนะครับ มาดูลูก ฟักทองแต่ละลูกนะครับ นี่นะครับ ก็จะ แก่นะครับได้นวลที่สองที่สามแล้วนะครับ เพราะอายุ เขาก็อยู่ประมาณเจ็ดสิบกว่าวันนะครับก็ต้องเก็บนะครับ นี่ครับ ดูที่ ขั้วเขานะครับ ใบเหลืองหมดเลยนะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาเลือกฟักทองพันธุ์ข้าวตอกที่เราจะไปเก็บไปขายนะครับ แต่มันก็ไม่ได้สุก ไม่ได้แก่พร้อมกันทั้งหมดนะครับ มันก็จะ แก่ไปตามตัวไหน ที่ติดลูกก่อนนะครับก็จะแก่นะครับ ส่วนติดทีหลังเขาก็จะ ยังไม่แก่ยังไม่พร้อมที่จะ เอาไป เก็บไปขายนะครับ แต่ผมจะพาเพื่อนๆ เดินหาดูนะครับ แล้วก็จะเก็บ นะครับ ว่าเรา แก่สุกเต็มที่เราจะดู ยังไงนะครับ แต่ผมเคยทำคลิปลงไปแต่มันไม่ ยังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่นะครับ แต่คลิปนี้ก็คือ แก่แล้วก็จะเอาไป เก็บไปขายด้วยนะครับ อ่านี้นะครับเจอแล้วลูกนี้นะครับ ลูกนี้นะครับ เรามาดูกันนะครับเดี๋ยวผมจะ ไปเก็บให้ดูนะครับ แต่จะยกขึ้นมาเลยว่าเราจะดูยังไงนะครับ ลูกนี้นะครับ แก่แล้วนะครับ มาดูเดี๋ยวผมจะเก็บไปให้ดูนะครับผมจะเก็บไปเลยนะครับ อยู่ที่ขั้วเขาดีเลยครับขั้วเขาตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมไปบอกที่หนึ่งนะครับ อ่าเรียบร้อยครับ ครับก็มาดูกันนะครับ ว่าเราจะดู ว่ามันสุก ได้น้ำหนักเต็มที่ยังไงนะครับ ผม เอามาแล้วครับผมเด็ดมาแล้วนะครับ นี่นะครับตรงขั้วเขาเนี่ยนะครับ อ่านะครับเราอันแรกเราดูที่ตูดเขาเนี่ยนะครับ ตูดเขานี่ก็จะออกเป็นสีน้ำตาลนะครับ แล้วก็มาตรงที่ ตรงกลางๆนะครับ นี่ครับ จากตูดเข้ามานะครับสีเขาจะเป็นสีเข้มๆหน่อยนะครับ พอมาถึงตัวนี้เนี่ยนวลหนึ่งนวลสองนวลสามก็อยู่นี้นะครับ แล้วก็มาที่ขั้วนะครับ นี่นะครับ ขั้วเขาก็จะออกเป็นสีน้ำตาลไหม้แล้วนะครับ นี่นะครับ อันนี้คือสุกนะครับ สุกพร้อม ทานนะครับแล้วก็จะได้น้ำหนักนะครับ ก็ลูกนี้ก็ประมาณ ประมาณโลหนึ่งนะครับ ลูกยังเล็กอยู่ตัวนี้เนาะพันธุ์ข้าวตอกก็พันธุ์เล็กอยู่แล้วนะครับ พันธุ์เล็กพันธุ์เล็กครับพันธุ์ข้าวตอกนะครับ วิธีดูก็อย่างที่ บอกไปแล้วเมื่อกี้นะครับ ฟักทอง ทั้งหมด นะครับก็คือดูที่ตัวเขาก่อนนะครับ แล้วก็มาดูตรงกลางกันครับเขาเรียกว่านวลหนึ่งนวลสองนวลสามเนาะ แล้วก็ตรงขั้วเขาครับนี่ขั้วเขาจะเป็นสีน้ำตาลนี่แหละครับ โอเคครับ เดี๋ยวก็จะเอาไป วันนี้ก็ไปจำหน่ายนะครับวันนี้เก็บไปจำหน่ายนะครับ เอาไปขายเองก็โลละยี่สิบ ยี่สิบกว่าบาทนะครับ ฟักทองนะครับแต่เขาซื้อในตลาดผมไม่รู้เท่าไหร่นะประมาณสามสิบสี่สิบบาทเนาะ แต่ว่าที่เราเอาไปขายเอง เราไปขายเองนะครับเราไม่มีไม่ได้ไปส่งให้กับ เท่าแก่ที่ไหนนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยว ไปหาลูกอื่นอีกที่หนึ่งนะครับ นะครับก็เป็น อ่าเอามาให้ดูให้ดูนะครับว่าการเก็บฟักทองสุก เอาไปขายเอาไปกินเนี่ย จะมีลักษณะยังไงนะครับโอเค เดี๋ยวเราไปเก็บลูกอื่นต่อนะครับ
น้ำสดน้ำย่านบ่มันย่านไปกินแล้วว่าบ่มัน
อืม
ย่านไปกินแล้วว่าบ่แซ่บเลย เอาขายแค่แรกเขาต้องเอาแซ่บๆไปขาย
ครับ ก็ได้ นี่นะครับ ก็ได้มาอีกลูกหนึ่งนะครับ ที่สวยนะครับตัวนี้โลกว่านะครับ เกือบสองโลนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ พาเพื่อนๆมา เลือกฟักทองที่เราจะไปขายนะครับ ให้ได้รสชาติ มันแล้วก็มีน้ำหนักนะครับ ก็ ผมก็ได้บอกวิธีการดูไปแล้วนะครับ หลายสวนอาจจะ ดู หลายๆจุดนะครับสำหรับสวนของผมผมก็ได้ง่ายๆนะครับ ทุกคนจะได้ดูง่ายๆขึ้นนะครับก็คือ ตามที่ผมบอกไปแล้วนะครับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เราก็จะได้ไปจำหน่าย นะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ สำหรับ เพื่อนใหม่นะครับเข้ามาก็เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ กด subscribe นะครับกดติดตามคอมเมนต์ไว้นะครับเพื่อนเก่าก็กดไลค์ อ่าคอมเมนต์ไว้ให้ด้วยนะครับ จะได้เข้าไปให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะครับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนสวัสดีครับผม